แฟนเนาะ
โอ้ยธรรมดามีผัวเป็นสร้างตัดส่วน
แฟนแฟน
เอาแฟนโอ้แฟนนี้โซ่โซ่หัวจะบือบัดนี้
เขาว่าโซ่เขาปิดไว้เขามีขนเซ็ต
อีทางนี้ก็มีจริงหยังเนาะบัดที่นี่นั่น
ไม่หยังผู้ใดมาจัดงานร่างทรงพญานาคอะไรก็มี
ปวดซ่อนตีนมันกูยังมันปวด
มันคือสาหร่ายแท้ละ
สาหร่ายทะเลบ่แม่
เท่า สาหร่ายน้ำจืดอุ้ยจอนพวกนึงยี่ไหนร้องเพลงของหนึ่งคือว่าขึ้น
ฮะ
แตงโพโวพี่พี่เพลงผู้ใด ผู้ใดร้อง
เฮ้ยมันร่องจะซื้อ
ร้องซื่อ
เออ
เพิ่นร้องใจนักดนตรี
นักดนตรีร้องร้องร้องใจหมู่เฮา
คือเพิ่นร้องใจหมู่เฮาหมู่ว่าเฮาสิพร้อมปานใดจันเด้
เออ
เออ
อีมุก
ฮะเรียงล่ะ
ปีนาก็สปอนเซอร์เขา
เอาอันไหน
ว่าอะไรบอกคันนี่
ฮะ
แบน จิตใจสกัด ก็กระเขียวคือเบียร์สร้างเห็นมานั่น
สิว่าคือจังไหนนอกจากนี้พี่เพชรเตอร์เบียซ่า
แม่นบอก
จ้า
สอนเป็นจากร่างในกับไข่เนาะค่ะน้องก่อนนอน
เพิ่นสิให้อยู่สองแพ็ค
ได้อยู่ได้
เอาละพี่เอาน้องให้กันรอบหนึ่งแน่บาทที่เนี่ย
เอามาเด้อพี่น้องกว้างไปมือนี้ รอบก่อนสอดสงกรานต์มือนี้มามวนน้ำกันก่อนถึงเมื่อบานเมื่อหยังสนามทูปาเตมีนะคะบัตร100 บาท
บ่น่าเสีย
บ่หนาเสือกูกับบ่เสือคือกันตอนนี้
บ่น่าเสียว่ามันสิฮ้อนปานนี้นี่แหม
เออคือร่วงเลย
ว่าแม่แต่แต่หน้าเด้เหี่ยออกน้ำขาไหลลงไปเพราะว่าไม่เหี่ยวแล้วเนี่ย้
เอ ยเมื่อนึงไปอาบน้ำเนี่ยจนบ่ได้มา
เป็นหยัง
นักมวยเขาจะป่วยเป็นผู้ซ่อมซะแล้ว จากนั้นจะไปมอง
ว่าจะเอาไปทำเมียว่าแม่นเตี๋ย
เขาจะไปซ้อมกระสอบทรายเขาขาดเพื่อน
อุ้ยมึงกูไปอาบน้ำมาหันบางเว้นน่ะ
ไปหยังพอ
โอ้ยกูไม่เคยพอ
ไปหยังค่ะ
ปากคอกับว่าปาก
นี่หยัง
ไปเห็นยังได้ที่เป็นเสียของเขาน่ะเนี่ย
กูไปอาบน้ำกูไปเล่นน้ำเนาะ
โอ้ยเราขัดคนว่าสรรหามันว่าพอดิแต่ขัดคนว่ามากี่ดีมันว่าพอ
เออ
ปาดไปพ่อแขน
เอ อ
เขาใหญ่
แขนไก่ไงก็ไม่ได้ว่าหยัง เออนะคะเอาสำหรับพี่สำหรับน้องนะคะสำหรับคำขึ้นที่ทีมงานเสียงอีสานของพวกเขามาเต็มที่แน่นอนเบอร์นี้789 Entertainment นะคะนำผ้าทีมงานเสียงอีสานมาพอพี่พ่อน้องอีกรอบนึงนะคะเอาบ่ว่าหลายใหญ่ห้างเราถึงมาถึงเดือไปนาละที่นี่
ค่ะ มือนี้เวลามันหน่อยมันดึกไปหนามือพ่อกันพัทยามือบ้านท่านท้องคนบักลาย
แมน
อย่าให้แพ้เขาเรื่องมือนี้พี่น้องเข้าทุบบัตรเดมี่
แมนล่ะค่ะเอา
ค่ะ
เต้ยมวนมวนกับทีมตลกของพวกเขาก่อนสิเข่าโชว์ค่ะพี่น้อง
ไผว่าตลกพระเอกศิลป์แล้วดีขึ้นอย่าง ลูกที่เอกอุดม ออกเสียงบานให้แม่กันนะ
ลานางเอ้ ย
จ๋า
ห่างเงื้อจะเป็นจ๋าเสียงไง
อากายันมาผู้ของว่าใหญ่เนาะ
และสาวผู้ฟัง นอลำบาย
โอ้ยดอกว่ามากอ่ะนะ
ในหัวใจว่างแน่บ่ คำเอ่ย บ่ว่างดอกมันมีคนมาเฝ้าอยู่มื้อนี้ ลูกบ่รอ พอจะไง พอจองไว้ได้บ่ นาง ลาน้องสาว ลากัน เป็นใจเจ้าวาง อยากไปนั่งดอกเหียงเฮ ลงละเมอแต่น้ำสาวผู้นั่งฟังนอลำอาย ผู้นั่งฟัง นอลำอาย
ขอบคุณพี่สอนด้วยค่ะเด้อครับเขา เปิดรถว่าได้กินดอกกอบโจทูบเลย
สาวคนงามดอกงามบางลำก็ไปนอมีไปนอคนที่มาเป็นคู่มากับแฟนหรือว่ามากับหมู่ที่อยากจะรู้ว่ามีแฟนหรือยัง หากว่ายังให้ส่งซิกตอบมาเป็นภาษาที่แปลว่า I love you คนนางๆเขาเป็นแฟนหรือหมู่ยังบ่มีคู่หรือว่ามีคนจองที่เฝ้ามองมองแล้วก็มองส่งสายตามองจะลงหอดก่อนลำขออยากโดนเวทีไปเบ้านำหากสาวฟังลำอยากขอเบอร์โทร โออาโลเทละโนหัวใจ เห็นสาวใดก็บอกคือเห็นเพิ่นออกหน้าเวทีให้เป็นกระเตือกระเตือนอยากเบาน้ำเพิ่นเด้ผู้สาวคน งาม ตาวันช่ำผู้สาวคนงามมีสู่แล้วบ่มีแฟนแล้วบ่อยากขอเบาเอ่ยถามรักต้องงามหรือว่าพี่มีสิทธิ์ขอสมัครใจดีแต่น้องเพียงเจ้า หอดยามเศร้าฮักวงอายสิมาหอดยามนาหยุดวงอายสิแวได้บ่สาวให้ส่งยิ้มตอบแน่หรือเจ้าบ่แค่เลยผู้บ่าวหมอลำ ยอมใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอายบอกว่าหัวใจช้ำย้อนสาวฟังลำตัวอายบอกว่าเมียแต่ น่าจะเริ่มเดือดเสือวงปาลาสมวงได้สู่แฟนแก้มเปิดเปิดแฟนเขาสู่พี่ อยากโดนเวทีไปน้ำเจ้า ขอบคุณพี่สอนด้วยนะครับ
ขอบคุณนางกินให้อีกนะคะก็เรือเดิน ขอบคุณนะจ๊ะ กำลังสีนั่งสามตัว แซวไปตามลมตามสายลมสายน้ำจะนำพาทุกข์หรือสุขแล้วแต่โชคชะตา น้ำหยดฟ้าไม่ถึงฝั่งดินแดน ชีวิตเอ๋ยเป็นที่เรือโดยคืนหักแล้วว่าจำใจคืนคิดไว้แล้วว่าแม่น บางมือเบาแม่ธรณีโชคบ่ดีได้นั่งเหงานั่งแค้น คนรักวางแต่งกันเป็นแฟนต้องมานั่งคับแค้นเพราะคู่แข่งเขาเกิน ทางจะยืนเดินมาบ่ทันถึงทางจะยืนเดินมาบ่ทันถึงบ่ทันถึงกะใครอยู่ข้างหน้าบ่ทันใจถึงทางก็จะมาบทนี้สิ่งเดินแบบของเขาแต่คนเราได้ดังเราไว้ฟ้าบอกตัวว่าชาติก่อนแย่งของเขาชาตินี้เราเลยจำต้องมองไม่ ชาติก่อนเขามองให้ผลกรรมทำไว้ชาตินี้เลยตามมา ความเดือดชาติใจทดเสียทาความเดือดชาติใจทดเสียทาเกิดมาทาสีคะแนนเพื่อให้กับพ่อได้แค่สุดใจว่าหุ่นนอนป่วยเพื่อทางหนักตัวลงนอนทางป่วยลงสอง ท้องลงทุกวัน หน้าตาฉันไม่อยากจะล้างจะสีจะแต่งอวดใครเมื่อกระใจมันไม่มี ทำสิ่งดีๆทำได้แล้วอวดใคร บุญแล้วใจก็ขาดอยู่กลางฟ้าก็ต้องวางอันใด อุกหักหักกุมหัวนั่งให้มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความระฆังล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 งความระฆังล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 งถึงจะลงจะลงเลยลงเลยติดกับอยู่ในแค่จะได้เข้าใจมีแต่ว่าเจ้าของความคิดไปห่วงแต่ทั้งนั้น บอกหวงไผ่ ละทั้งนั้นละทั้งนั้น ขอบคุณหลายค่ะ
ขออภัยในความชุ่มชื่นนะคะ มันร้อนอบอ้าว เหมือนดินกับฟ้า ที่หนุ่มสาวลำลาคิดมาลาเจ้า น้องเป็นเช่นฟ้าเพื่อมาภูเขาให้ดินสมเก่า ชั่วครั้งชั่วคราวก็ไป เจ้าล้วนทวี หลอกให้ดินคิดว่ายุพินมีใจ เหลือตัวไม่มองดูเงาหายเงาฟ้ามาของได้ ดินเป่า เอาใจ สุดท้ายฟ้าก็ไปไกล ขอบคุณพี่น้องศรีสะเกษ ท้องมาสิ้นแล้วดินมันต่ำมีดับอยู่แล้วดาวตาเป็นสูงหมายสมุงถึงคนมาหาเบิดปัญญาก็เอามาเลยอันตัวไอ้คือดินเบิดขาน้ำเป็นดำฟ้าคุณอาตากา มาบานดินก่อน เส้นทางเงินทองสองเรามันห่างกันโยสดินายาติกาลาวันน้ำต่อน้ำมันไม่อาจไปกันได้ เลยแล้วเธอก็หายเมื่อเจอผู้ชายที่เจ้านั้นควรคู่เตยพี่มองเจ้าเดินไกลห่างไม่ อาจเหนียวรั้งได้ เลยก็ดินเฉยเฉยก็เลยก้มกินน้ำตาดินกับป่าเพื่อนนกกับกาเรื่องใจคนอยากลงทางตัวปู่พ่อปู่สนีจะจากพี่วันนี้วุ่นก็น้อยดินยังคอยเรียนวุ่นป่าไปสละเออาสุสงยาไม่โลสุผืนที่สิเปือนเปลี่ยนสี ไป สดฟ้า พี่หมดฟางอยากจะได้น้องมาเคียงไกล ขอบคุณที่การครั้งหนึ่งเจ้าหนูจึงมาร่วมเคียงดินได้ พอเจ้าลาไกล ดินไม่กินข้าฟ้าเลย คำเอ่ยคนเคยเคียงไกลคำเอ่ยคนเคยเป็นไฟยังไกลใจอ้ายเพราะว่าเอามาเป็นคือดินและฟ้าคุณอาอยู่ห่างกันเมื่อถึงวันเจ้าเดินไกลพี่ก็จะดีพี่ไม่เคยว่า แค่แล้วแล้วมา กะบุญ แล้ว
ดีใจได้รับจดหมายเขียนจากไอ้ละฝั่งไทยถึงสาวฝากมาเพื่อหักยาวก็จะมาได้ยินใจสาวเรานอแต่เจ้าและผู้บ่าวฝั่งใจ งานบ่ายมาดาพนมไอ้เคยเห็นเธอแต่สาวลาวอินใจจากเมื่อนั้นแหละคิดฮอดบ่บายแต่จะพัดและคิดฮอดบ่าวไทยจะได้แอใจสิลืมสาวลาว ลมบอยบอยเห็นใจลอยคิดฮอดผู้บ่าวเมืองำของมันคงไหลลงยาวๆแดนสละหัวใจผู้บ่าวแดนสละหัวใจผู้บ่าวมักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีอันดองสาวลาวบ้าหัวใจลำคงเราสิมาคงใจแต่จะได้เป็นสาวลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา ลมบอยบอยเย็นใจร้อยกินอดผู้บ่าวเบิ่งลำคงมันคงไหลลงยาวๆแดนสละหัวใจผู้บ่าวแดนสละหัวใจผู้บ่าวมักสาวลาวแล้วไปแย่งสาวไทย หากอายบ่มีใจสองบ่มีเงินดองสาวลาวบ้าหัวใจลำคงเราสิมาคงใจแต่จะได้เป็นสาวลาวกับไทยบ่มีความหมายสิกันใจสองเฮาบ่มีความหมายสิกันใจสอง เฮา ขอบคุณค่ะ
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์ครับไปยังพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอก ประชาสัมพันธ์ไปยังนอกนะครับ รีบเร่งเร็วไวซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าสู่ภายในครับเพราะขณะนี้ถึงเวลาทำการแสดงของทีมงานเสียงอีสานแล้วนะครับ บัตร 100 บาทครับ คืนทุนคืนกำไรให้กับแฟนๆจากใจผู้จัด 789 Entertainment บัตร